พระก็ออกมายุ่ง โยมก็ออกมายุ่ง ก็ไม่ทราบว่าใครผิดใครถูกใครก็บอกว่าใครถูกถูกหมดและก็ผิดหมด นั่นเรื่องของเรื่อง ถูกหมดทุกคนเพราะถูกใจ ผิดหมดทุกคนเพราะ ต่างฝ่ายก็ต้องต่างอยากเด่นอยากดัง นี่ผิดอย่างนี้ถูกสำหรับ พระที่ไม่อยากเด่นอยากดังและอุบาสกอุบาสิกาที่ไม่อยากเด่นอยากดังอันนั้นถูกตรงนั้น คือถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัยไง แต่เราไม่ค่อยเห็นที่ใช่ไหมล่ะไปไหนมาไหนก็ดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ และจะเอาธรรมะไปสอนกันได้ยังไง ไปนั่งกับพุทธพาณิชย์ สร้างโบสถ์แล้วสร้างเจดีย์แล้ว ซองกฐินแล้วผ้าป่าแล้วซองเขียวซองขาวออกไปแล้วเต็มแล้ว ที่หลวงปู่พูดนี่หลวงปู่เห็นตั้งอยู่ตามร้านค้าต่างๆ เป็นต้นผ้าป่าของวัดนั้นสำนักนั้นสำนักนี้เต็มอยู่ลูกก็เห็นนี่ นั่นเป็นพุทธพาณิชย์นะ เห็นเราไปนั่ง เราไปพิจารณาของวันนั้น เอ๊นี่ บริษัทนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์รูปนี้เหรอ เป็นลูกศิษย์ของสำนักนี่เหรอ โอ้ย พวกผมก็ไม่ทราบหรอกหลวงปู่หลวงตา เขาขอให้มาตั้งไว้ ก็ให้เขาก็ว่าพวกเราเป็นชาวพุทธ เดือนหนึ่งเขาก็มาเก็บครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งเขาก็มาเก็บครั้งหนึ่ง ก็ไม่เคยไปวัดนี้สักที ก็ว่าเราเป็นชาวพุทธก็ให้เขาตั้งไว้งั้นแหละนั่นเห็นไหมล่ะ เลยไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ทราบเลย พระเจ้าพุทธเอานี้มาตั้งไว้เอาก็ตั้ง เดือนหนึ่งจะมาเก็บนะได้เท่าไหร่ก็เก็บตามนั้นวัดนั้นก็มาเก็บ เงินที่ติดไว้ในต้นผ้าป่านั้นลูกลองคิดดูนะ มันมีแค่นี้ แล้วก็จะอยู่งี้ต่อไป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 ทำไมพวกเราจึงไม่กลับสภาพเข้าสู่หลักคำสอนที่แท้ล่ะ ไม่มีสิ่งนี้ไม่ยุ่งสิ่งนี้ ไม่เอาสิ่งนี้ออกมาเป็นพุทธพาณิชย์ เอาสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาเผยแผ่ให้แพร่หลายไม่ดีกว่าเหรอที่เรียกว่าพุทธทายาท อันนี้มันต่างกับเราฟ้ากับดินนะลูกนะ ที่พ่อพูดนี่พ่อไม่ได้ไปว่าใครนะเพียงพูดให้ฟังเป็นกลางๆเท่านั้น ถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษาแหละ ถ้าเราไม่ดูแลกันปกป้องพระพุทธศาสนาใครจะมาปกป้องให้เรา ทีนี้ศาสนาเราที่เลือกที่ประเสริฐมันก็เสื่อมไปเสื่อมไปดังที่ลูกเห็นไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลหรอกลูกนี่เรื่องทานบารมีก็ทำไม่ถูกกันนี่ ศีลบารมีก็ทำไม่ถูกภาวนาบารมีก็ทำไม่ถูก พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นสอนพวกเราให้ภาวนา ภาวนาเพื่อละกิเลสโลภโกรธหลง พวกเราภาวนาอะไรล่ะ ภาวนา พอภาวนาดีหน่อยลาภสักการะจะต้องไหลมาเทมาข้าพเจ้าได้สร้างนั่นสร้างนี่เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจะมีพวกผีหรือพวกเทวดามาบอกเลขบอกหวยตัวดีๆว่ากันไปเห็นไหมล่ะ โอ้ท่านภาวนาดีนะ ลาภสักการะท่านไหลมาเทมาอุ้ยจนประมาณไม่ได้ แต่ไม่มีในหลักคำสอนเลยว่าภาวนาแล้วให้ลาภสักการะไหลมาเทมา เห็นไหมล่ะตากระพักดีไหมล่ะนี่จะว่าเลยเราไปประมาทครูบาอาจารย์หมู่คณะอีกคือเราพูดตามธรรมตามวินัย พระเจ้าให้ภาวนาเพื่อละกิเลสนะละโลภโกรธหลงทิฏฐิมันนะ ละความทะเยอทะยานอยากออกจากใจให้ได้ ถ้าละยังไม่ได้พระพุทธเจ้า ไม่เรียกว่าสมณะ เดี๋ยวนี้กำลังเดือดกันนี่ เรื่องว่าฆราวาสสอนญาติสอนไอ้ฆราวาสญาติโยมสอนพระ ห้ามฆราวาสญาติโยมมาสอนพระ มันมีพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้าม นั่นครุคำ8ประการ ห้ามผู้หญิง ห้ามภิกษุณี มาสอนพระ แม้พระบวชวันนี้ ก็ห้ามภิกษุณีสอน เป็นครุธรรม การบรรพชาของภิกษุณีเป็นอย่างนี้ ใช่พระพุทธเจ้าจึงทรงพระชนอยู่นี่ใช่ไหมล่ะพระเจ้าทราบว่านี่คือพระคือสมณะเท ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิพระองค์ทราบหมดนี่ และทุกวันนี้หลวงปู่ก็จะถามว่า คำว่าอุบาสกอุบาสิกาสอนพระ หลวงปู่ก็จะถามว่าเป็นพระแท้หรือไม่ นั่นแหละ ส่วนมากเป็นพระปลอมที่ พระแท้ต้องอยู่ในธรรมในวินัย ศีลวิสุทธิหนึ่งศีลต้องสะอาดหมดจดเรียกว่าพระแท้ อันเดี๋ยวนี้ ดังที่เห็นนั่น ไม่รู้ว่าใครเป็นพระไม่รู้ว่าใครเป็นฆราวาสญาติโยม พระก็ขับรถไปโน่นไปนี่ เป็นปกติ ขับไปตลาดไปจ่ายของในโน่นร้านค้าใหญ่ๆโน่นขับรถไปเองไปซื้อของเองไปซื้ออาหารเอง ก็อยากจะทราบว่าเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ เวลาโยมเขาว่าเขาตำหนิตีเตียนก็บอกว่า ห้าม อุบาสกอุบาสิกามาสอนพระเห็นไหมล่ะ ก็ตัวเองไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเลยอ่ะ มันก็เลยไม่เข้ากัน ก็เลยเกิดทะเลาะเบาะแวงกันเดือดกัน เป็นสังคมที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย ทะเลาะกัน ลามไปหมดแล้วเนี่ย ก็ต่างฝ่ายก็ต่างว่าถูก พระก็ไม่ยอมอุบาสกอุบาสิกาก็ไม่ยอมนั่นต่างฝ่ายก็ต่างไม่ลงกัน แต่ถ้าทุกทั้งสองฝ่ายวกเข้ามา มันก็จบตรงนั้น เอาความรู้สึกนึกคิดที่ดีๆสอนตัวเองให้ดีซะ พระก็เอาความรู้สึกนึกคิดดีสอนตัวเองซะ สำเนียกดูตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่บอกมาตรงนั้นศีลบริสุทธิ์ไหมศีลด่างพร้อยหรือไม่ เราก็ต้องดูตรงนั้น ถ้าขุดดินดาหญ้าอยู่ใช้เงินใช้ทองอยู่จะบริสุทธิ์ได้ไง โทรศัพท์แนบหูอยู่จะบริสุทธิ์ได้ไง นั่น มีจิตลามกจกกระเบด เป็นพุทธพาณิชย์อยู่มันจะบริสุทธิ์ได้ยังไง และจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไงหนูก็จะถาม มันมีเหลือที่จะให้พระขับรถเล่นเหมือนกับทาง อุบาสกอุบาสิกาเขา การไม่สมควร เป็นอันผิดทั้งนั้นนั่นเห็นไหมล่ะ เพราะเราจะประชุมกันปรับอาบัติอะไรก็ได้ ต้องเข้าใจด้วยนะ ให้ปรับอาบัติพระรูปนี้ มันไม่สมควรนี่ไปขับรถเล่นนี่เตือนแล้วไม่ฟัง คณะสงฆ์จะปรับอาบัติหนักก็ได้นี่ ขึ้นอยู่ที่คณะสงฆ์เพราะว่าเตือนแล้วเขาไม่ยอมรับ เขาไม่ฟังถ้าเตือนแล้วเขาฟังเขายอมรับก็คือจบตรงนั้น ก็ปรับเนื้อปรับตัวกันใหม่มันก็จบนะอุบาสกอุบาสิกาก็จะเช่นเดียวกัน ก็ต้องดูว่าท่านเป็นพระเป็นสมณะแท้หรือไม่ วกกลับมาดูใจของเรานี่ ดูใจของเราปั๊บ เราก็นำหลักธรรมะคำสอนของพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้มาปฏิบัติ เมื่อเห็น พวกพระไม่ดีที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเราก็จำเป็นต้องปกป้องพระพุทธศาสนา ต้องตามนี้ ต้องว่ากล่าวเป็นของธรรมชาติธรรมดา อันนี้จึงไม่ผิด เพราะต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกในคิดที่ดี นี่มันสอนกันเกิดแล้วนี่ อยู่ในมหาวิทยาลัยก็มีแต่อุบาสกอุบาสิกานั่นแหละเขาสอนพระนั่นแหละ พระรู้เรื่องอะไรไหมล่ะ เห็นไหมแม่ที่มาอยู่บ้านเรานั่น ก็สอนพระทั้งนั้นแหละ อันนี้พระก็เข้าห้องเรียน ในมหาวิทยาลัย มหาลัยนั้นๆก็มีอุบาสกและอุบาสิกาที่เป็นคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นคณะครูไปสอนพระกลุ่มนั้น สอนพระเพื่อให้ได้ดี ได้เรียนชั้นนั้นออกชั้นนั้นต่อนี้ต่อชั้นนี้ไปสอนพระให้ได้ดีจนเป็นด็อกเตอร์ แล้วก็จะบอกว่า ห้ามอุบาสกอุบาสิกาสอนพระได้ยังไงนะ นั่นคือเหตุผลนั่น ยังไงก็ไม่ต้องไปที่พระก็ต้องอยู่ในคุณศีลคุณธรรมที่สมบูรณ์บริบูรณ์อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่ต้องไปสอนไม่ต้องเข้าโรงเรียนกันที่ เห็นลูกก็เห็นอยู่นี่ มันก็เลยเป็นอะไรล่ะ เป็นเรื่องราวที่เดือดพล่านกันไปหมดเพราะต่างฝ่ายก็ต่างว่าตัวเองถูก ถ้าทั้งสองฝ่ายวกเข้ามาดูใจของตัวเองมันก็จะจบตรงนั้น เห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้เราศาสนาพุทธเนี่ยเอากำลังสติปัญญาไว้ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันดีกว่า นั่นน่ะคอยเอาไว้สู้กับศาสนาอื่นศาสดาอื่นเหมือนกับพระธรรมปาละ พระคุณานันทะอย่างนั้น เห็นไหมล่ะเอาชีวิตแรกชีวิตแรกชีวิตแรกเลยนะ แล้วด้านไหนล่ะ สู้ขึ้นลงขึ้นศาล สารพัดคุณานันทะนะ กับไอ้ธรรมปาละนั่นนะ สู้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาเมื่อศาสนาอื่นศาสดาอื่นเข้ามาทำลายพระพุทธศาสนา หลวงปู่อยากเห็นอย่างนั้น อย่าบอกว่าเราตำหนิคนนั้นคนนี้ตำหนิโยมด้วยตำหนิพระด้วย เล็กไว้เข้าข้างโยมที่ตำหนิพระ เราไม่ได้คิดอย่างนั้น เราต้องแยกแยะว่าพระเป็นพระเป็นสมณะแท้หรือไม่มีคนออกมาว่าเอ้าก็ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านบ้างทีแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าคุณงามความดีแต่นี้เราเป็นพระ แยกแยะให้ถูกที่ เราเป็นพระเป็นสมณะ เป็นผู้นำของศาสนา เป็นกูเป็นบาเขากราบเขาไหว้ เราสมควรที่จะทำยังไง เราต้องรู้แก่ใจของตัวเองที่ ใช่ไหมล่ะ และจะเอาสิ่งที่เลวทรามเข้ามายุ่งทำไม ปรับสภาพให้เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ แค่ศีล227ข้อยังรักษาไม่ได้ มีจิตใจลามกจกกระเปด ก็ยังจะเรียกตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะ สมควรเหรอ ไม่ละอายเหรอ หน้าด้านขนาดนั้นเฉยเลย ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะก็เรียกตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะ เวลาอุบาสกอุบาสิกาเขาตำหนิก็บอกว่าห้ามอุบาสกอุบาสิกามาสอนพระ จะเป็นบาปหนักสาหัสสากันเธอเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ เธอไม่ยอมวกเข้ามาดูตัวเองเลย นั่นนะทำยังไงพระก็ดีกว่าพวกเธอเห็นไหมล่ะ ไปแล้วไม่รู้ว่าใครดีกว่ากันนี่แหละความทะเลาะเบาะแวงก็เลยเกิด ถ้าต่างฝ่ายต่างวกเข้ามาหาตัวเองดูแลตัวเองโดยธรรมโดยธรรม นำหลักธรรมะคำสอนของพระเจ้ามาเพื่อปฏิบัติ นั่นก็คือจบ สิ่งไหนที่ อุบาสกอุบาสิกาไม่รู้ก็ขอโอกาสถามครูบาอาจารย์ เห็นไหมล่ะครูบาอาจารย์ผู้รู้ก็จะ บอกก็จะสอนให้ ยกเว้นเรื่องนั้นท่านไม่รู้ บางรูปท่านก็เป็นผู้แตกฉานบางรูปท่านก็ไม่ได้แตกฉาน เราก็ต้องเข้าใจด้วยบางรูปท่านแตกฉานทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติบางรูปท่านแตกฉานเฉพาะปริยัติบางรูปท่านก็แตกฉานเฉพาะปฏิบัติก็แล้วแต่ เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายตรงนั้น แต่ถ้าต่างฝ่ายต่างวกเข้ามาดูใจของตัวเองปั๊บ นี่ศาสนาจะเป็นของแท้ ไม่มีคำว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนี้เพียงแต่คิดคงเป็นไปไม่ได้เลยนะ เพราะต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมกันไง ไอ้เรานี่ก็แค่เป็นพระ ที่สร้างบารมีมาเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองคือหลวงปู่หลวงตารูปนี้นะ แม้แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้าม เพราะเราก็ไม่ยอมฟัง ดังที่เล่าให้ฟังบ่อยครั้งเรื่องภิกษุโกสัมพีแตกแยกสามัคคีกันนั่นแหละ เข้าไปห้ามไม่ยอมฟังเพราะทิฏฐิมานะของพวกเรานั่นแหละ ภาษีภาษาอะไรหลวงปู่นั่น แต่ที่เราเทศเนี่ยเทศด้วยหน้าที่ เป็นหน้าที่ ต้องการให้พระพุทธศาสนาโดดเด่น ต้องการที่ให้พระ สามัคคีปองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกแยกสามัคคีลงที่ธรรมที่วินัย ไม่อยากเห็นใช้ความคิดนึกตึกตองของตัวเองคาดว่า อนุมานว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่อยากได้ยิน ไม่อยากได้ฟัง อยากเห็นเอาธรรมะที่แท้ตามหลักคำสอนออกมาแค่นั้น น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้มีไง นี่แหละไอ้น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้นี่แหละตัวนี้แหละมันแตกแยกสามัคคีกัน ต้องไม่มีคำว่าน่าจะ นี่เห็นไหมนี่เป็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้ เอาอย่างนี้พวกเราประชุมกันเอาอย่างนี้พระทุกรูปต้องเอาอย่างนี้ตามนี้คือตามนี้ก็คือจบตรงนั้น ในโลกสมัยใหม่เกิดขึ้นก็จะบอกว่า อนุโลมซะ แล้วกิเลสมันอนุโลมไหมล่ะ สมัยใหม่หรือสมัยเก่ากิเลสมันก็อยู่อย่างเก่าแต่ ยิ่งจะเพิ่มพูนพอกพูนเพราะเราตามใจมัน ยิ่งจะเพิ่มพูนพอกพูนจะประมาณไม่ได้ กิเลสก็ตัวเก่านั่นแหละแต่การเพิ่มพูนพอกพูนของมันอยู่ที่เราอยู่ที่การกระทำของพวกเรา นั้นมันก็เลยเดือดที่สังคมก็เลยเดือด เลยถุยน้ำลายใส่กันเอง อีกคนหนึ่งจบไอ้คนหนึ่งพูดก็น่าจะจบ ถ้ายังไม่แน่ใจไม่เข้าใจ ก็อย่าทะเลาะกัน ไม่ต้องไปประกาศ ขึ้นเวทีทะเลาะกันนี่ปีพ.ศ. 2545พูดถึงเวที มีพระรูปหนึ่ง ด่าเราอยู่3 วัน 3 คืน ท้าทายเรานั่น ให้โต้วาทีกันที่สะพานไทยลาว ปีพ.ศ. 2545 เห็นไหมล่ะ อ้าวมันบ้ากันเหรอพระเรา แต่เราก็ไม่ได้ว่านะเราก็หมอบไปคานไปเช็ดเท้าท่านทุกวัน เพราะเป็นหน้าที่เราเป็นพระเล็กพระน้อยเพิ่งบวช เอาบาตรไปล้างจัดบาตรให้ฉันอย่างดี ฉันเสร็จแล้วก็ไปล้างด่าไป ฟังอย่างเดียว ไม่สะทกสะท้าน เวลาท่านด่าปั๊บเราก็น้อมปั๊บมาที่ใจเราว่าเราผิดหรือไม่ถ้าเราไม่ผิดเราก็สบายใจ นั่น มันท้าทายเลยไง คนที่อยู่ในวัดนี่ก็โอ้ยโมโหไอ้พระรูปนั้น มีตะลองเป็นต้นอยู่นั่นน่ะ ไอ้เปตะลองแม่เต่ากลุ่มนี้ละ พระนั่นด่าก็ยายหลงยายอะไรนั่นน่ะเต็มอยู่นั่น โอ้ยมันจะด่าธรรมดานะท้าทายเลยนะ ไปโต้วาทีกันที่สะพานไทยลาวไหม ถ้ามึงว่ามึงเก่งใช้คำนี้เลย ก็เฉย แม่ยิ้มยิ้มไม่ออก แต่ก็ประถากเขาเหมือนเดิม <laughs> เพราะเราเป็นผู้ดีไงหน้าชาหมด เพราะไม่คิดว่ากิริยาท่าทางของพระของสมณะจะเป็นแบบนี้ เขาจะท้าทายกิเลส มลือสีหนาฏกับกิเลสท้าทายกิเลส เขาไม่ได้บอกว่าให้มาท้าทายกันเอง นี่อันนี้ลบกันเอง ฆ่ากันเองบ้าไหมล่ะพระเราเนี่ย อาจจะว่าหลวงพ่อน้อยก็ว่าหมู่อยู่ หลวงพ่อน้อยไม่ได้ว่าหมู่นะ ไม่เคยด่าใครแต่ยกธรรมยกวินัยขึ้นแค่นั้น ผู้ที่อยู่ในธรรมในวินัยก็คือพระก็คือสมณะ ผู้ที่ไม่อยู่ในธรรมในวินัยก็คือพวกตีละถีนอกรีดนอกรอยก็จำเป็นต้องเข้าไปขวางไม่ใช่หรือ เพราะนี่คือพุทธศาสนานี่ แสดงว่าพวกนั้นปลอมบวชที่ ไม่รู้เรื่องธรรมเรื่องวินัย ไม่เคารพพระพุทธเจ้า ไม่รู้เรื่องบุญเรื่องบาปพวกเธอจะเพิกเฉยทำไม นั่นเรื่องของเรื่องมัน มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องรวมตัวกันที่เป็นพระเป็นสมณเณรนี่ ปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันจี ใช่ไหมล่ะหรือจะว่ายังไงล่ะ อันนี้ก็ทะเลาะกันเองนั่นต่างฝ่ายก็ต่างว่าเก่งตอนนี้ก็เก่งข้าก็เก่ง มันก็เลยเดือดไปทั่วกันไปหมดเลย ไม่ต้องไปพูดถึงการสร้างบุญสร้างกุศล เดี๋ยวนี้เป็นการบ้าน้ำลาย ดูก็เห็นอยู่นี่ เรานี่ก็วงธรรมสังเวชสลดหดหู โหศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐท่านให้สำรวมกายวาจาใจก็เป็นการไม่สำรวม ตำหนิก็น่าจะยกธรรมยกวินัยตำหนิกัน ไม่น่าจะคิดว่าอย่างนี้คิดว่าอย่างนั้น สิ่งที่ดีของท่านก็มีอยู่นี่ เพียงเล็กๆน้อยๆแค่นี้อนุโลมกันไม่ได้เหรอก็จะว่า มันมีอนุโลมเหรอ ใช่เห็นภายนอกอะ อนุโลมก็ได้เหรอลูกเนี่ย ตัวภายในเป็นยังไงล่ะ แม้ภายนอกมันยังเลๆซามๆอยู่ภายในไม่ยิ่งไม่หนักไปเหรอ นั่นถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน ส่งเสริมกันก็เหมือนที่หลวงปู่เล่าตั้งแต่เริ่มต้นว่า ผู้ เอาตัวบทกฎหมายมาปกป้องคนชั่ว ปกป้องพวกบ้า ให้บัตร VIP จะมีกรรมหนักกว่าพวกกระทำ เพราะพวกนี้ช่วยหนุนช่วยดูแล บัญญัติตัวบทกฎหมายเพื่อปกป้องกลุ่มนี้ จึงหนักสาหัสกันที่สุดงั้น พระเราก็เฉกเช่นเดียวกัน อุบาสกอุบาสิกาก็เฉกเช่นเดียวกัน ถ้าเห็นพระเห็นสมณะไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัย จับเงินจับทองขับรถเล่น เล่นบ้องฟืนบ้องไฟเทศแหล่เทศเสียง ทำเครื่องรางของขลัง ทำพญานาคไว้กราบไหว้ไหว้กราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่พวกเรายังไปกราบไปไหว้ยังไปสาธุการแท้ตองสรรเสริญ ไปปณิบัติอุปถาก ก็เปรียบเสมือนการทำลายศาสนาร่วมกัน กำหนักไหมล่ะ เหมือนกับพระเทวทัตนั่นแหละ ที่หลวงปู่พูดนี่อยู่ในธรรมในวินัยนะ ไม่ได้มาจากย่งพ่อแม่ครูอาจารย์หรือหมู่คณะนะแต่ยกธรรมยกวินัยขึ้น ไม่ใช่ยกความรู้สึกนึกคิดของตัวเองขึ้น อยากเห็นความสามัคคีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาในประเทศชาติบ้านเมืองในสถาบัน แต่ก็คงจะเป็นความคิดเฉยๆ คงเป็นไปไม่ได้เพราะพวกเราไม่ยอม ทิฏฐิมานะเต็มอยู่ในจิตในใจนี่ ผมเคยทำมาอย่างนี้ เห็นไหมล่ะผมเคยทำเครื่องรางของขลังนี่ สายผมทำมาอย่างนี้ นี่ขายตะกรุดได้เท่าไหร่ล่ะ ขายกระวงกระเวกนางกวักนางไกวรุ่นนั้นรุ่นนี้เหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้เท่าไหร่ล่ะ ผมเคยทำมาอย่างนี้ เห็นไหมล่ะ ไม่ยอมกันหรอก โอ้ยนี่ผมเคยกินข้าวตลอดเวลานี่ อาจารย์ผมพาก็ทำมานี่ จะให้ผมไปกินครั้งเดียวหรือฉันครั้งเดียว ผมไม่เล่นด้วยเห็นไหมล่ะ อาจารย์ผมพาจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองมาตลอด จะให้ผมไม่จับไม่ใช้จ่ายเงินทองไม่จับเงินไม่จับทอง ผมไม่ยอมหรอกเพราะอาจารย์ผมพากระทำมา เห็นไหมล่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างเป็นศาสดาเอง นั่นแหละ สังคมก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายพุทธศาสนาก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะต่างฝ่ายต่างเป็นศาสดาเอง ก็เครื่องรางของขลังก็ตั้งตัวเป็นศาสดาเอง พวกจับเงินจับทองก็ตั้งตัวเป็นศาสดาเองพวกเทศแหล่เทศเสียงก็ตั้งตัวเป็นศาสดาเอง พวกกินข้าวตลอดเวลาก็ ตั้งตัวเป็นศาสดาเองพวกขับรถ เล่นก็ตั้งตัวเป็นศาสดาเอง พวกกราบไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ตั้งตัวเป็นศาสดาเอง พวกกราบไหว้บูชา พวกไอ้พญาคุพญานาคก็ตั้งตนเป็นศาสดาเองเดี๋ยวนี้มีกี่ศาสนาในประเทศไทย ผมก็จะถามพวกเราเลยนั่นไหนล่ะชาวพุทธ พุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้อะไรแล้วจะบ้าอีกรู้ว่าเดี๋ยวนี้ทำถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ นี่คือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น เราทำถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิหรือไม่ มันก็ยากอีกนะ ผมก็ทำมาอย่างนี้ดังที่พูดให้ฟังมันก็มีอะไรดีขึ้นมาดูมันก็จะอยู่งี้ต่อไปต่อไปต่อไป รุ่นนี้ตายรุ่นต่อไป รุ่นลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นพระก็ต่อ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 กันไปไม่จบไม่สิ้น เพราะต่างฝ่ายก็ตั้งตัวเองเป็นศาสดา ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลย นั่นแหละความเสื่อมมันเสื่อมแบบนี้ ตอนนี้ก็ถุยน้ำลายใส่กันที่ข้าพเจ้าก็ชาวพุทธ ท่านก็ชาวพุทธผมก็ชาวพุทธ อยู่อย่างนั้นน่ะยุ่งเหยิงวุ่นวายกันพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่มีนะ มันต้องเริ่มต้นที่ศีลซะก่อนดังที่พูดให้ฟัง ศีลห้านั่นเห็นไหมล่ะต้องสมบูรณ์บริบูรณ์นี้เลยคือธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้าบอกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศีลทำไมพระพุทธเจ้าจึงพูดถึงสีเลนะสุขติงยันตินั่น สีเลนะโภคสัมปดาสีเลนะนิพุติงยันติก็แสดงว่าศีลเป็นเบื้องต้น นำสุขมาให้นำทรัพย์สมบัติมาให้และนำความสุขที่สุดที่เรียกว่านิพพานมาให้ และธรรมะของพระเจ้าคืออะไรล่ะ แปลไปคนละที่ละทางตามความรู้สึกนึกคิดของตัวเองไม่ได้แปลตามหลักคำสอนของพระเจ้าเลยเดี๋ยวจะว่าไงอันนี้เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพียงพูดให้ฟังอยากเห็น พระพุทธศาสนาเลิศประเสริฐสว่างไสวไม่อยากเห็นเดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวนี้ว่า เป็นหลายศาสนา หลายศาสดานี่ อันนี้ก็สอนเวทมนต์กลคาถาอย่างเดียว สอนเรื่องอะไรล่ะเรื่องเลิกเรื่องยามเรื่องน้ำโมกน้ำมนต์ปาคาถาดีปลุกเสกนั่นอย่างดีโอ้ยเป็นอย่างนั้นแหละเต็มโลกเต็มสงสาร ถ้าดีอย่างนี้ทำไมจึงมีคนจนอยู่ล่ะใช่ไหมล่ะ จะดีอย่างนี้ทำไมจึงมีการฆ่ากันตายอยู่ล่ะ ยิงไม่ออกฟันแทงไม่เข้าก็ทำให้กันทุกคนที่ เวลาฟันกันแทงกัน มันก็เหมือนหนังยาง หรือว่ามันก็จะเหมือนกับไอ้คอนกรีตหรือว่าจะเหมือนกับเหล็กแทงก็ไม่เข้า ยิงก็ไม่ออก ก็ทำให้กันทุกคนมนุษย์มันจะไม่ตายดูเข้าใจยัง แต่มันเป็นไปไม่ได้ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติธรรมดา และใครละลูกเนี่ย ที่จะเป็นผู้มีบุญ มารวมกลุ่ม